ถ้าซึมช้าของพี่
คือไม่ต้องกดเยอะ
ไม่แสดงว่าเขาต้องเจออะไรที่ซึมไวกว่านี้คืออะไรวะพี่ มันมีด้วยเหรอไม่
โรคซึมเศร้าแล้วทั้งนั้น
ซึมเศร้าอะซึมไว สั่งแล้วสองเซต
คือปั๊มเดียวอ่ะทาได้ทั้งแขนและขาเลยนะแต่บางคนกดห้าปั๊ม
อืม แต่หนูใช้ทาที่ท้องด้วยเพราะว่าเราแม่หลังคลอดเราอยากดูแลทั้งตัว
อืม ทาได้ก็คือ
แล้วก็เลยแบบว่าท้องขาแขน
ลดรอยแตกลายด้วย
ใช่กดยืนยันออเดอร์นะคะ
ที่คอหลังคอ กดยืนยันออเดอร์ด้วยนะคะอย่ากดแค่
อืม
ตะกร้าทิ้งไว้เพราะว่าเดี๋ยวลงไลฟ์ไปอ่ะ
บางคนคิดว่ากด add ตะกร้าแล้วเสร็จแล้วไม่ใช
ไม่เดี๋ยว่ลงไลฟ์ไปอ่ะพอไม่ได้ราคานี้เดี๋ยวมาวีนมาโวยกันอีกเหมือนเมื่อ
จริง
อืม
คืนไง
โอ้โหเมื่อคืนวีนกันช่
ฉ่ำมากแม่ก็บอกว่าทำไมไม่ทันทำไมนู่นนี่นั่นเอาเป็นว่าไลฟ์นี้ไลฟ์เดียวแล้วก็ให้เวลากดนะตอนนี้เท่านั้นนะคะนะตอนนี้เท่านั้
ำเออ
น
ร้อยเดียวก็สวยได้นะทุกคน
ถูกต้องค่ะแล้วไม่มันเป็นราคาที่แบบนักเรียนก็จับต้องได้
อืม
บางทีคุณแม่ให้ตังค์ไปโรงเรียนวันละร้อยเก็บวันละสิบบาทสิบวันก็ได้ละโอ้ยว่าแค่ร้อยเดียวไอ้บ้าเอ้ยตกใจนะปกติเก้าร้อยเก้าสิบหนูได้เจ็ดสิบห้าโอ้ยหนู
อ่า
เอาเบบีล่ะคะ เอาหน
มีหนมมาแล้ว
ม จ้ามามีก่อน
มีหนมมาแล้วอ่ะลูก
จ้าเรียง จ้า รักมีมีไหม รักเอาค่ะ
อืม
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะไหม
เอ๊ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ